อืม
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 เอาสาวลงแล้วก่อนจังว่ากัน
เอาเสาลงหลุม
สาวลงดุม
พักเบรกกันแค่นึงเนาะ
พักเบรกก่อน
คัดจังหน่อย
เออครับจังหน่อยก่อน
คัดจังหน่อยคัดจังหวะก่อน
ครับ
อ่า
น่ะ
อืม
เอาเบิ้งบาดนี่
เลย
ตรงเปี้ย
จับหัวมึงดูตรงอยู่บ่ บ่เสานะถ้าบ่ตรงกันแล้วเอาลงอีกได้เชือกนะ
อืม
แขกหัวมา
เฮ็ดงานบ่เฮ้ย
อืม
โอ้ยก็น้องแตวหันก็ไปยืนอยู่นู่นก็ซ้ำกันเอาแล้วเนาะ
เอาตัวเป็นแมทเลยเนาะ
แม่น โอ้น้องแตวเป็นตัวตัวแบบเลย
ใช้เจ้ามัดหัวได้บ่บุญ
แม่น
หัวเสาได้บ่
บ่ได้หัวเช้าเล็กเสา
อ๋อเด็กเสา
เลขเสาไปเดียวกันนี้
แม่น
ตรงกันอยู่บ่
นี่บ่ ต้องพอดีตัวนี้นะ
อ่า
ต้องเอากล้องมาช่องกูบอก
กล้องบ่
กล้องบ่
มากล้องมาส่องบ่ยืมกล้องมาเตียงแล้วเป็นยังจับหมอเงินช่วยเลย
เพิ่นสิฮักเอาแต่
แม่นแล้ว
เออ
เครื่องนี่ไปแทกเลยนะ
เออ เอากินนี่แม่นดีแล้วจะเห็นอยู่บ่
เห็นแล้ว เอาเอา
เจ้าบีบบีบมันนำลำมันล็อกไว้ก็พอ
ข้างในดิ
หัวก็ล็อกแล้วนี่นะข่อยล็อกข่อยบีบล็อก
เออเออ
เออ
ข่อยก็ได้เนาะเว้าหวาบเนาะเห็น
เนาะเจ้าจะ
บ่
ว่า
ลงไหนดิ
อืม
อืม
อี เอาเอา
กับสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อสู่สู่สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับซ่องสบุญบ้านนา อีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยก็มาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะ ทั้งสร้างเพิ่นเริ่มลงมือขุดขุมอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โดยก็ มื้อนี้เนาะ ที่สบุญมาเมื่อเช้านี้พ่อพี่น้องเอ้ยลงไปจากรถเนาะทั้งแต่พอเพิ่นว่าอาจสิบ่ได้ย่อสาวหันเพิ่น เข้าใจผิดเนาะ ยังที่ย่อคือเก่าเด้อเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพอคลิปที่สบู่เราลงไป เอฟ ซี อาจจะคอมเมนต์มาหลาย พอสมควรอยู่เพื่อพี่น้องเอ้ยเป็นกระเปกว่าเป็นยัง หามือจุบมืองามแล้วคือบ่ได้ยกคนน่ะเนาะโดยแท้จริงหันกะมี เอฟ ซี หรือว่าทั้งพอคนคนหนึ่งที่เพิ่น ถือกับประเพณีแบบนี้แหละเพิ่นโทรหาทางหมอไล่เนาะโทรหาทางหมอไล่แต่ว่าเพิ่นบอกว่า มันบ่ดีเพิ่นว่าแต่ว่าตามที่จริงหันกะสิเปลี่ยนแผนก็เปลี่ยนบ่ได้แล้วเพอทางสร้างเพิ่นก็มาแล้วหรือว่าทางทีมงานเฮาก็ได้ตกลงกันแล้วว่าสิเฮ็ดนอสาวเมื่อวันจันทร์นี่เนาะ โดยก็เป็นเรื่องที่ว่าเข้าใจผิดกันเนาะทางพ่อเพิ่นได้ยินแล้วก็โอ้เราว่าน้อยเหมาะน้อยใจน้อยนึง แต่ก็ได้คุยกันในลงโตแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โดยอ่ะจังใดก็มีแต่เข้าไปเบิ่งน้ำกันพ่อพี่น้องเอ้ย เรื่องสร้างเพิ่นขุดคุม เรือนซานน้องแตวเนาะมื้ออื่นกะ มาเด้อไผว่างพ่อพี่น้องเอ้ยมาย่อเสาซอยน้องแตวเนาะสิบห้าต้นผู้ ขณะสบุนนี่แหละ อ่ะเนาะ สิบห้าต้นหรือว่าสิบห้าเสาพ่อพี่น้องเอ้ยปูนกับเขาดัง ขุดคุม ตีแบบเนาะ โดย เริ่มตอนนี้มาพ่อพี่น้องเอ้ยตอนบ่ายๆนี่ก็เริ่มสิเด็ด เสาร์บัดเสาใหญ่เขาได้วันนี้เนาะเสาสิบห้า อ่า เสาสิบห้าคมยาววัดสี่เมตรบาทนี่เนาะ เนี่ยเป็นจิกุดลงประมาณจักเส้นได้นี่เนาะ มันก็ขึ้นกับบันไดดินหน้าดิน หน้าดินสูงเพิ่นก็จะจับน้ำเที่ยง หม่องมันลุกเพิ่นก็จะขุด อีกซ้ำนึงเนาะแต่ว่าสิเอาขนาดประมาณซ้ำกันพ่อพี่น้องเอ้ย อืมตอนนี้กำลังสร้างเพิ่นกำลังมาเริ่มดำเนินการแล้วเนาะ โดย เนาะ อืม
ขุดใหม่เบิดแล้วแถวน่ะ
ฮะ
ขุดใหม่เบิดแล้วแถว
อ๋อเออขุดลงอีก
อืม หมองรูปก็คุดตื้นเนาะ หมองนู่นก็คุดลาย แล้วแต่ตามอารับตาม น้ำเที่ยงมันจับ อืม เอาตอนเด็ดเลยบาดนี้ โอ้ น้องบ่าวเราไวเลยเรานี่เขาห่มเลย แล้วว่าจะไปเกี่ยวข้าวสวานนี่ ไม่ได้ไปบ่เจ้า
หรือไปเลยค่ะเฮ็ดอยู่นี่
อืมมาแทนพ่อบ่ แทนถ้าพ่ออีกคนหนึ่งเนาะ โอ้อันนี้เพิ่นก็เริ่มตัดเด็กตัดลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เด็กที่สบุนซื้อมาเมื่อนั้นแหละเนาะทางสร้างเพิ่นเริ่ม ตัดแล้วตอนนี้ โดย อ่า ไปมานี่ไปเบิ่งทางน้องแต๋วก่อนเฮ็ดอีหยังทางน่ะ จับเสือกจับอีหยัง อืม
ใช่จะพูดว่ามันมันมันข้ามไปแลนแลนของของที่กับเจ้าอีกฝั่งหนึ่งนั่น มันไปหรือบ่ไป ให้วัดจากตรงนี้รถ ไปหาฮอดพุทธ ปุ๊บ แม่นฮอดนั่นแหละบาทนี่
นี่นี่
อืม
ดึงนี่เนี่ยยังคักแล้วนี่
กำลังปรึกษากันเนาะ
บ่
เชือกนี่ยังคักแล้ว
นั่นนี่นะต้น
สวัสดีเนาะโดยจักเพิ่นว่าอีหยังเทียงกันปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอยู่เนาะ
สบายดีเด้อ สบายดีสบุญ
โดย
เออบ่พื้นได้สบุญ
ฮะ
อันว่าอันที่ว่าเฮาเพิ่นเพิ่นโชโชเซกันกับดินพังนั่นเด้
สวัสดี โดย เออ
อ่า แต่ก่อนเจ้าก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาเขาเขาวัดมาจากโพ้นนี่
พักแน่ดีนี่
แมน
อ่ามามาอยู่ทางหลังนี่
สบายดี เนาะ
ให้เราม้วนนี้แล้วก่อนเขาจะไปเอาเสามา
มันมันได้อยู่เศร้าหกเมตรเนาะ
โดย
อ่าแล้ววันนี้คำเฮาจากจักนั่น
ฟัง
เฮาวัดจากนี้ไป
แมนแมน
ลักอันนี้ก่อน
คู่รถ
หูเลยเป๊ะ
ซื้อ
แม่นวัดจากที่ดินของ
เลย
เจ้าบ่ขุดนี่นะบ่บุญ
ชาวจ้อยนี่
โดย
ไปพุทธ
โอ้เก่งดี
ได้เศร้าหกหรือ
แน่นอนดิ
เพิ่นเพิ่มอีกเท่าไรเพิ่นเพิ่มออกมานี่
มีหัวมันพร้อมแล้ว
ฮะ
สองเมตรบ่
สองเมตรเศร้าหกเศร้าเจ็ดเศร้าแปด
มีหัวมันพร้อมเลย
สิบแปดเมตร
กินมันพร้อม
ไล่ออกจากตัวนี้นี่คุมตัวนี้
มันดีเนาะ
ง่ายๆ
ไปพ้นแล้วแม่นแม่นฮอดเศร้าแปดเมตรอยู่ใจแม่นอยู่หัน
เนาะ
เป๊ะ
อืมเป๊ะ
แม่น
เป๊ะเลย
แม่นเมื่อวานนี่
คุยกันบ้างกันลวนหันมาทางนี้ก็ยังดุ่งคือเก่า
คงสิได้อยู่ดอกบานนี้ เบิ่งนี่นะ
โอ้เนาะ
ยังบ่ได้อยู่นี่
เพราะว่ามือซื้อนั่นบ่ต้นกับย่างเลาะน้ำกันนี่แหละพี่น้องเมื่อวานในมือมือซื้อนะเนาะชาวบุญ
อืม เพราะว่าสบุญสบุญบ่ได้อยู่แต่ว่าข่อยเบิ่งในคลิปชื่อแต่ว่ายังบ่ฮู้รายละเอียดปานใด
ชาวบุญชาวบุญบ่ได้อยู่เนาะมื้อนั้นน่ะ อ่าแม่นแม่น เพราะว่ามันสิเบอร์ทั้งทั้งท้ายพี่แหละ
ยังบ่ได้
มันสิเบอร์ทั้ง
โอ
เขาไป
ท้ายนี่
้
เอาเสามาตั้งเลยว่าใช่
<coughs> เพราะว่า
เขาเอาเสามาตั้งนะเขาไปจับเอาระดับตัวนั้น
เราสิได้ฮู้เลย
อ๋อให้มันซ้ำกันเลย
แม่นให้มันซ้ำกันแล้วเอาจังเท
อืม
ใช่คือขอดคักแท้ประตู
ตักถิ่มนี่น่าหน่อยเดียว
อืม
หนุ่มนี้หนุ่ม
ใกล้จะมาแล้วนะ
ไปสิเพิ่นละ
มันมาแล้วกัน
ตัดทิ่มซะนะตู่บ่บ่แพงปานนั้นดอก
เฮ้ย
เอาตามใจแหละ
โอ้
บาทนี่
เอาเอาดิบ่
เออ เอา เอาไว้ไปเฮ็ดเชือกข้องกับปลอมบัดนี้เด้อ
ก็แน่วันแหละ
เออ
มันถึงอยู่นี่กันพวกหลายนี่เนาะ
ก็แน่วันนั่นแหละ
ตู้เราบ่ได้โชว์ได้อประตูนะ
แนว เนาะใจ
คำสั่งเราสั่งอย่างเดียวได้ประตูนะ
ใจใจถึงเพิ่งได้ดีเด้นี่
โอ้ประตูนักเลงนี่นี่
อืม
แต่ตรงนี้
นะ
อืม
อืมใส่ถุงไว้ตู้เอ้ยน่าไปมัดชอบทานต่อ
เออ
เออไปไปแบกเช้าบัดนี้
เอ้ย
ว่า
เออมา
เออ
เออ
คักแน่นี่เนาะโอ้ย
อันนี้บ้านนี่นะ
พี่น้องเอ้ย
พี่เอาของใช่ไหมไว้หน่อย
อืมอืมอืม นี่สิ อีก
อ่ะ
เป็นเสาลักแดนอีกเสาหนึงอยู่นี่ก็ได้
ทางนั้นยังอยู่ทางนั้นเนาะยังอีกเช้าหนึงทางนั้นเนาะ
อืม
แม่นแม่นเพราะว่าทั้งนี้มันง่ายอยู่หรอก เพราะว่ามันอีกครั้งนี้ก็เป็นของสาวจ้อยเด้
อืม
เออฟังทั้งนี้
อ่ะ
เมื่อวานนี่มันมันอยากติดอยู่นะฮะ เมื่อวาน
เราขึ้นสูงบ่ กินแต่มือกล้องมาบุญยืนอยู่พี่นะ
ไปน้ำอยู่โอ้ฉันบ่ผ่านได้
โอ้
แน่นอนนี้เนาะ
คำนั้นนะ
อันนั้นบ่ว่า
แล้วแน่นอนนี้ว่ะ
ถ้าเจออันค่ะอยู่เจอว่าบุญเจอว่ายาวให้ให้เอาอะ เจอเราให้ว่าอะไร โอ้เนาะ บุญ
สร้างอย่างเดียว
ไปสร้างอย่างเดียวเราว่าปากว่ามือสิเราว่าบ่อะไรห่วยเราว่า
บ่ได้เด้ติ
ปัดข่อยเฮ็ดมุนปุ้ยได้นี่เราว่าบ่แม่นหยังหญ้าได้
เออ
ต้นไม้ต้นตอกมุนปุ้ยเราว่า อืมเนาะ โดยตอนนี้ทางสร้างมันก็เริ่มมาขุดขุมแล้วตอนนี้ ก็คือที่เอ้ยถามน้องแตวเป็นเรื่องเข้าใจผิดแตวเอ้ย
เป็นอะไรก่อนเจ้าบุญ
โดย ฮะ
เป็นอะไรก่อน
ตอนคลิปแรกที่ข่อยมาหาหมูเศร้านี่แล้วบอกว่าอาจจะบริย่อเฮือน้องแต้วเราว่ะ
อืม อันนั่งสโลเสกันก็นี่บ่อ๋อ
โดยพอสร้างเราเว้าเนาะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวยังบ่ต่อหนีเพิ่นก่อน
อ่าโอเคโอเคเอาสามมาก่อนสามมาก่อน
เลยเลยเลย
อืม
อืม เอา
อืม
สาวลงแล้วก่อนจังว่ากัน
เอาเสาลงหลุม
สาวลงดุม
พักเบรกกันก็หนึ่งเนาะ
พักเบรกก่อน
คัดจังหน่อย
เออพักหน่อยก่อน
คัดจังหน่อยคัดจังหวะก่อน
ครับ
อ่า
น่ะ
อืม
เอาเบิ้งบาดนี่
เลย
ตรงเปี้ย
จับหัวมึงดูตรงอยู่บ่ บ่เสานะถ้าบ่ตรงกันแล้วเอาลงอีกได้เชือกนะ
อืม
แขกหัวมา
เสร็จงานบ่เฮ้ย
อืม
โอ้ยก็น้องแตวหันก็ไปยืนอยู่นู่นก็ซ้ำกันเนาะแล้วเนาะ
เอาตัวเป็นแม่นเลยเนาะ
แม่น โอ้น้องแตวเป็นตัวตัวแบบเลย
ใช้เจ้ามัดหัวได้บ่บุญ
แม่น
หัวเสาได้บ่
บ่ได้หัวเช้าเล็กเสา
อ๋อเด็กเสา
เลขเสาเดียวกันนี้
แม่น
ตรงกันอยู่บ่
นี่บ่ ต้องพอดีตัวนี้นะ
อ่า
ต้องเอากล้องมาช่องหรือเปล่า
กล้องบ่
กล้องบ่
มากล้องมาส่องบ่ยืมกล้องมาเตียงแล้วเป็นยังจับมุมผู้
เออ
เอามีได้เอาเห็นเพิ่นวัดนั่นเนาะกล้องวัด
อืม อ่ะเนาะ
แม่นแล้ว
เดือนไงเด้
ดีเมื่อกี้นี้เมาเรื่องเพื่อนน้องแตวรถทั้งมาบุญหามเสามาก่อน
โจ๊กกัน
โจ๊กก่อน
เดี๋ยวค่อยต่อ
เลยว่าสิต่อกัน
เดี๋ยวค่อยต่อเอา
แล้วจังต่ออ่ะ
ใจเย็น
อืม
ได้บ่
น้องแตวอ่ะ
บ่สูงตามเนาะ
ฟังรถเราอ่ะ
มั่นใจ มั่นใจบ่
ของเลย
ได้แล้ว
ได้เฉย
ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ตุ๊
ผู้เดียวชื่ออะไร
ฮะ
ฮะ
ไอ้ผู้เดียวผู้บ่งไปจัก
โอ้
นี่แน่นอนเลย
เอาแต่ผู้เดียวเราอ่ะ
เอาผู้เดียว
มันมั่นใจแต่ตัวเจ้า
ไม่ใช่ผู้เดียวแหละ
เออ
เออ
อืม
มันต้องแนวนั้นอยู่แล้วตัวเอ้ย
นี่ได้บาทนี่
ต้องให้ผู้เดียวนั่นแหละตัดสิน
อืม
ตัดสิน
ใจ
ยังไงดิ
เออ
แม่น
ว่าว่าชื่อแล้วผู้เดียว
ผู้นี้ก็ช่างผู้นั้นก็ช่างนี่ก็จักสิพังความไผบ่แหละ
แม่นบ่
อืม
อืม
สั่งหลายโพด
แม่นผู้นี้ก็เป็นผู้นี้ก็เป็นหั่นน่ะ
อืม
เอา
มีแต่คนเก่งๆมันบ่ได้เอาเทื่อ
อืม
โดย
เอาเจ้านั่นแหละคือแล้วผ่านน้ำร้อนน้ำหนาวมาก่อนเฮาน่ะ
เออ เอา
เจ้าว่าตรงเฮาก็ว่าตรง
แมน
ให้แมทน้ำเจ้าให้แม
<laughs> คักได้ประตู
โอ้ยนั่นยัง
ทน้ำเจ้า
เอาตลับเม็ดน้ำข่อยเนี่ยบ่บุญนะจะได้ฮู้เอานี่ข่อยเตรียมไว้พร้อมนี่
หันคือยังนะฮะ อ่ะ เออ
เออ เอาด้วย
แค่กี่ไซ
ก้อยปูนมันฟังได้บ่นี่
ฮะ
แทกแต่ดุมแล้วนะ แล้วแทกแต่หน้าดินเพื่อน
หน้าดินเนาะ
แม่น
หน้าดิน <laughs> มันอยู่อันนี้จำบาทที เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
เจ็ดเนาะ
เจ็ดเนี่ย
นะเอาแต่หม่องเชือกเนี่ย
มองเชือกบ่
นี่แล้วก็ไปแทกทางนั้น
มันสิซ้ำกันบ่ติ
เออ
ผู้แท้กันยังบ่ฮู้อีกนะ
มาดิเอาห้าสิบสองนี่
อ่า
จับคือสิเด้
โอ้คือแล้วข่อยก็ได้ข่อยก็เฮ็ดคือชื่อข่อยก็ได้
จับคือสิได้ อย่าไปฮักแม็กได้อันแม่
ให้อีกวะ
เอ้ยไปอย่าไปฮักได้กินได้เอ้ยไปฮักไปแท้คือไม่ไปไปฮักได้บ่บุญเลย บ่ได้ออกเงินช่วยเลย
คนสิฮักเอาแต่
แม่นแล้ว
เออ
เครื่องนี่ไปแทกเลยนะ
เออ เอากินนี่แม่นดีแล้วจะเห็นอยู่บ่
เห็นแล้ว
เอาอะ
เจ้าบีบบีบมันนำลำมันล็อกไว้ก็พอ
ข้างใน
โหก็ล็อกแล้วนี่นะข่อยล็อกข่อยบีบล็อก
เออเออ
เออ
ข่อยก็ได้เนาะเว้าหวาบเนาะเห็น
เนาะเจ้าอย่า
บ่
ว่า
ช่วยหน่อยดิ
อืม
อืม
อี เอาเอา
ข้างในดิ
แม่นห้าสิบสาม
เลย แม่น
เนาะเอาง่ายๆเนาะ
แม่นห้าสิบสาม
อืม
อืมเอาให้มั่นใจแล้วบ่
โอ้
เบิ่งข่อยมาแพ้ขี้กันเด้อ
ไปได้ วันนี้เรากล้องฮะ
มันถามกล้องให้นะบ้านนี้
สบายดีเด้อ
วันนี้เราบอก
โอ้บ่ลุ่มละหายอะไรสิไปฮักแม็กได้ได้จะดิ โดย อ่ะเนาะ อืม
เอาเหลี่ยมมัน
เรียมมันบัน
เอาเหลี่ยมจับเหลี่ยมใช่ตัวนั้นนะ
จับเหลี่ยมบาทนี่
อันนี้นะซ้ำกันแล้ว
กันนะบ่
แม่น
ความสูงความต่ำเพิ่นได้อยู่เนาะ
เพราะว่าวัดเอาหนาดินนะมันหอดเด็กพอดีเลย หอดเด็กกันนะหอย
เอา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  ลองเบิ่ง
เออมันกับไข่เป็ดไข่ไก่
ได้เนาะ
ฮะ
ได้ที่ได้วันนี้
อ่า
โอเคแล้วเนาะ
ได้แล้วนี่นะ นี่นี่
บาทนี่ โอ้ไปหากินน้ำกินในก่อนก่อย
โดยโดยฮ้อนช้ำเนาะ
ห่อนซ้ำ
ฮะ ข้างนี่บ่ข้างนี่ไผว่างกับผู้นั้นคุดนะ เอาเฉพาะข้างนี่ได้
จังข้างนี่
เออโมเมนยังยันมามาแล้วมีเวียกมีงานเฮ็ดเนาะ
ได้ช่วยกันที่
เออ
จนได้สิถามว่าบุญบ่ได้เกรงใจเจ้า
มาจากรัก
ฮะ
มาจากรัก
ห่านเด้
กำลังแรงนอนบ่รับ
คุดนี่
ขุดเองเลยตั้งแต่ว่า
ตื่นเช้ามาเรียบร้อยเฉย
เขาต้องอันว่าเอาเอาเชือกมาใส่นี่จริงเนาะ
แม่น
ครึ่งเพียกล่าง
เพียกล่าง
จังรัก
ฮะสองเมตรสองเมตร
วาง
ลักละ
วางหนึ่งสองเมตร
ลัก
ประมาณ
ความระยะห่าง
นึกว่าชุดเบิ้ลทำป๊อปป๊อปเลย
ตั้งแต่ไปหาไม้รถไม้ไว้บดหมู่มาเหยียบคุมลงช่ำบาทเลย
อาตุจับ
ไปออกมา ชุดเลย
อืม
ชุด
ชุดแล้ว
เอ๊ะดูบด
เอาสี่เมตรนะนะบ่บุญดึงให้สุดตลับเมตรเจ้าน่ะ
มันฮอดมันฮอดแต่สี่เมตรป่ะ
เออดึงเบิ่งตลับเมตรเจ้ามีจังเมตรน่ะ คอยว่าบ่เกินห้าหรอกตลับเมตรน้อยน้อยๆน้ำมือเจ้าน่ะ
สองหลักสองตัวหลัก
ประมาณสามมันเนี้ยสามสี่
สองเมตร
สี่เมตร
สี่เมตรบ่สี่บ่
คุดคุดไม้ไว้
โอ้ยไม้เท่าละชองละชองไปแล้วนะ
เอาแล้วเจ้า
เอาไม้เที่ยวละซองฮะ
เออกระถึกแล้วนั่นชาวจ้อยไม้ไว้เห็นลักนึงไปไม้บ่
ฟังเป็นคุมไว้จ้อย
แมนถึกแล้ว
แล้วก็เทคือเก่าได้
หมายไว้
เออ
อ่าเด้
ง่ายเดี๋ยวให้ให้ให้ชาวจ้อยไปคุดก่อนบังบ่บุญนั่น จะง่อยลืมอีก
เอาเที่ยวละซองเมตรเนี่ยฉันนะเจ้าไปจับมาเลย
ลากกันว่าวลากกันว่าวลายกัน
เห็นความแล้ว
เอาไว้นะตู้เอาไว้ เอาไว้นะเนาะ เอาใส่ด้วยจักบาทประตูแล้วอืมเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าก่อนเขาจะคุดคุมเนี่ยเขาต้องเอาเพียกล่างก่อน
แมน
สั้นๆมันบ่ได้เลย
อันนี้มันอยู่เชิงอยู่เทิงพุ่นเนาะ
แมน
อันนี้อยู่เทิงเลย
เพราะว่า
พูดดีๆครับ
ถ้าเขาบ่บ่เครื่องเพียกล่างนี่มันบ่ตรงเลย
พอแล้ว
อ่าไอ้ตู้ได้แล้วบ่
มามาเดี๋ยวก่อนมาถ่ายอยู่ปลายที่เด้อ
นี่แหละ
มาพี่มาพี่
สามลัก
สามลักแล้ว
สามล็อก
สามเขา
เนาะยางมาให้ไรก็ต้องระวังนะบัดนี้เนาะเป็นปลูกผักบ่ได้เด้
อ่ะตู้
เขา
เด้อ
คุมรถมองมองมองเก่า เอามองเก่า
เก่า
มองเก่า ได้ก็มองเก่า
ไอ้เฮ้ยตัวนี้มันค่าต่อได้เนาะ
ได้ก็ไม่ไป
เอ้ยกูต่อออกอีกแล้วนี่
จอ
จูดแล้วนะ
จูดเด้อ
ก็จุด
มาเฮ็ดแบบนี้เอาตู้ ข้ามต่อเอา ตามแนวเชือกนี่นะ
นี่ไปลักเลยบ่
บ่
นอกวะ
ประตูยังยับไปฮอดคุมอีก
นี่อยู่ในอยู่ตุ่เนาะ ได้อยู่ตุ่
น่าก็ทางที่หนวดแล้วว่าอย่าง
นี่นะ
เก่งกะ
ง่ายง่ายไปปลูกของไว้
วันนี้ของเทียง
ตัวเชือกเขาซื้อมายาวอยู่ แค่เอาไม้พอกมันเชน่ามาแล้วแหละเขาจัง เอาเส้นล่างเป็นลักเนาะ
น้องแต๋วอย่านอนบ่รับน้องแต๋วว่ะมาไปเลย
ทุกวันทุกวันทุกวัน
สองเมตรพอดี
เอาเพลงงามเนาะ ไปอีก อ่า
ดีเลย
ดีเลย
จับมือคนนะ
จับมือเลย
จับมือจับมือ
โอ้โอ้
ดีเนาะนี่
จับไม้จับไม้
จะมาจะมาด้วยตู้
เร็ว
เน่าแล้ว มึงมีมนต์ขึ้นแล้วอ่ะ
มือใส่ขึ้น
มึงมีสายขึ้น
อ่าบ่เศษบ่เรือ มันสิเศษเรือจังได๋มันเกิด
ไล่ไล่เป๊ะเด้
ช่องสองเมตรบ่
สองละสองเมตร
อ่ามันมันมันเพราะว่าประตูเราขยับ
ถอยถอยมาเหยียบต้นหมกพริกลงแตวนี่ถือล่ามเสียบลงแตวได้นี่เนาะ ยังเงี้ยนั่นอยู่หรอ
ตอนประตูเลาะซื้อ
มาไปมามาเจ้าของลืมเองแพงเนาะ
ครั้งแรกครั้งแรกวันนี้
เจ้าหกแล้วนี่เนี่ยไปเพิ่มออกเป็นเจ้าแปด
เป๊ะเลย
นะเดี๋ยวก็เลยเบอร์ อ่าออกมาเป็นถุง
ไปชมปูนบัดนี้
ผสมปูนบัด
งามพี่น้อง
แล้วเลยที่เอาไปเผาเตา
เออแล้วแล้วอะไรเนี่ยชีอันละชีเอ็มร้อยกินเนาะ
โอเค
ไม่เตาวัวแล้วนี่
ไปมาเท่ากัน แต่ห่วงเตาแล้วอยู่
ต่อกันนะจังหน่อย
เลยอ่ะคือไม้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เนาะ
วางสองเมตรสองเมตร
โดย ในระยะห่างสองเมตรพ่อพี่น้องเอ้ย
กำลังงาม
กำลังงามพอดี ที่เขาเคยเฮ็ดไปทั่วไปเนาะ โดย เอาฉันอยากฟังอยู่บ่เฮ้ยเมื่อกี้นี่ว่าสิเว้าต่อนะห้ามเสาเลย
เนาะมันหลดจังใดจังใดอยู่ด้วยข่อยพังก่อนนะมันเป็นแนวใด
ที่เอ้ยมาถามเจ้าตอนเจ้ากินข้าวอันนี้ว่าพอสร้างว่าอาจสิบ่ได้ยกเคลื่อนเจ้ามือ
อื่น
อื่น อาจจะเป็นมันพุธเราอะ ทั้งอัน เอฟ ซี ทั้งบ่ไลเราอะโทรมามีโครงการเปลี่ยนแผนไหม ข้อยก็ได้งงบัดนี้ได้ถามทั้งน้องแตวว่าทั้งทีมงานเอ้ยคุยกันจังไดบ่ น้องแตวก็ว่าบ่ฮู้
อืม
โดยก็เอ้ยเมื่อกี้นี่ได้คุยกับบ่ไลแล้วก็ทั้งอัน ไอ้สร้างพอสร้างอะไร
โดย
พอคนหนึ่งหันเพิ่นติดตามคลิปแต่เพิ่นไล่วันเกิดน้องแตวแล้วเพิ่นว่าเพิ่นถือพอ เอฟ ซี เพิ่นก็แบบติดตามคลิปไปซื้อน่ะประตูนเลย
อ่าอ่าอ่า
โดยเพิ่นก็ได้ว่าอยากให้เลื่อนแต่ว่ามันเลื่อนบ่ได้ทีมงานเฮาได้คุยกันแล้วเนาะ
โอ
ทางพ้อสร้างก็ได้ได้ยินทางบ่ได้คุยกับอาจารย์เล่าโดด เลยน้อยมุกน้อยใจน้อยนึง
อืม
ได้เอาทีมงานมาแล้วก็สิเปลี่ยนแผนเป็นมือใหม่บ่ประมาณนี้นะ
อื ม
และจริงหันเข้าใจผิดกันกับทางบ่ไล่ก็คุยกับอาจารย์เล่าอีดีเราอะก็คุยกันว่าทางพ่อเพิ่นโทรมาเราอะ
อ่าอ่า โดย เอ
โดย
อเพิ่นเพิ่นไล่มือวันเกิดชาวจ้อย
แต่ว่า โดย
ทาง เอฟ ซี ทางทางฝั่งไทยเพิ่นบ่
โทรมาทางบ่ไล่
อื ม
บัดนี้ทางพ่อเพิ่นได้ยินทางพ่อสร้างได้ยินน่ะได้คิดว่าทางทีมงานเฮาสิเปลี่ยนมาเป็นวันพุธแหละเราก็ได้เอาได้ทีมงานมาแหละ ได้แบบน้อยมุกน้อยใจน้อยนึงเราว่าเอ้าเราว่าพอมาได้เฮ็ดได้ยังสิเปลี่ยนเดือนไปอีกบ่ยันแบบ
บ่
อ้อง่ายก็ยันเปลี่ยนบ่อยากเอาเราอะนะประมาณนี้แต่บัดนี้ได้คุยกันตกใจเข้าใจผิดกัน
อ๋อ โดย
ก็ได้ลงมือขุดขุมต่อบัดนี้
บ่
กินนี่โจะเด้
สรุปแล้วนี่ได้แล้วบ่บัดนี้เออใครอยู่ซั่นบ่มันก็เนาะก็มื้องามยามดีแล้วมันก่อนสิ
ลงโตแล้วบื้น โดย
อ่าได้เป็นมื้ออื่นนี่ก็เนาะคือสิหากันคักแน่แล้วล่ะพี่น้อง
แมน โดย ได้วัดนี้หันกะที่สบุญเราก็ว่าอ้าวเราว่าอยู่ในบ้านเฮาก็หาอาจารย์อย่างดีได้แล้วบ่บดบ้านโคกก็ถือ สำเล่านี่แหละ
อืม
อาจารย์หันก็คือสิบ่แม่นไผดอก
ไป
เจ้าคือสิฮู้ดี
โดย
กะ ภาษาลาวเอิ้นว่าพี่อ้ายของบ่ทองมีเนาะ
อ
พี่อ้ายหรือว่าไอ้เขย
ืมอืมอืมอืม อืม
หรือว่าลุงของสบุญเองแหละ
แม่นแม่นโอ้ยเราก็เบิดเท่านั้นแหละ
จารย์เสา เราไปค้นหาที่ว่าชิโยเสาเฮือน
โดย
น้องไอ้ แตวนี่ได้
อืมหามื้องามยามดี
โดย แมน
มันก็สุดน้ำเล่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
บดในหมู่บ้านโคกใหญ่พันหลังคาเฮือนพันปลายเนาะ
แม่น แม่น
มีแต่สิเฮ็ดผูกแขนเฮ็ดบุญ
ทุกอย่างแน่ล่ะนี่
ขึ้นเฮือน
แม่นมีแต่เราหั่นแหละ
เป็นหมอสูตร
ครบเบิดเลยเด้
แต่งแก้ คือเป็นลุงของ สบุญเองเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย แล้ว เอฟ ซี ผู้ติดตามงานแต่งงานดองนี่คือสิฮู้แหละลุงนี่
แม่น
ทุกงานขนาดหาเฮือนนี่สิซ่าสิซวย บ่ยอมเอาไผรอถ่าเรา
รอแต่เราหั่นแหละ
มีงานช่วงหนาแรงนี่ขอยันเราเป็นลม <laughs> ภาคขวัญกลางภาคขวัญเลย
ยับมาเลยเด้เนาะ
แมน
ยับมาเลยเด้นี่
บ่นี่ได้ผ่านมาที่ผ่านมานี่ แบบว่าเขาเจ้าโทรตามเราได้กำลังสวดพระขวัญอยู่อ่าโมตาตามานอนตรงติ้งตรงติ้งมาอีก
อ่า อ่า
มาเด้อพ่ออาจารย์ว่ะ
ค่ะ
ทางถ่าเราเลยหาเฮือนพุ่น
ไอ้ดีได้สะจ่อยไอ้คนอยู่ในบ้านนี่ก็มีแต่เราหั่นแหละ
โดย กะด้วยว่าเดี๋ยวสิไปคุยกับพ่อสร้างให้เราเข้าใจยันมาเราน้อยมุกน้อยใจอีกเทื่อนึง
แม่นแม่นแม่นก็บอกบอกเรา
จากเรื่องที่ว่าเขาคุยกันเด้อในทีมงานเขาว่า มีเพิ่นโทรมาแนะนำซื่อๆแต่ว่าบ่ได้เปลี่ยนแผนใหม่หรอกน้องเอ้ย
เอาตามนั่นแหละเนาะตามที่หาไว้นั่นแหละ
โดยตามที่ว่าหาไม่อันนี้
อ่ามันงามยามดีเด้
โดย ตอนเอ้ยถามว่าไหนก็ตกใจอยู่บ่เฮ้ย
หาเลยเด้
ใจอยู่
ตกใจอยู่ อืมนับมือมาติเฮ้ย
นับมือมายังสิยังนับไปอีก
บ่ตีเราแหละเนาะอ่า
โอ้ อาทิตย์ที่ผ่านมาเราบ่ใหญ่มีเสาร์อาทิตย์
อ่า
นี่บัด
อยากให้ข้ามเลย
ใหญ่ข้ามเลยเราว่าบัดนี้มาฮอดสิบ่ฮอดมื้ออื่นบัด
เนาะ
สิให้เลื่อนไปอีกแล้วว่าบ่ได้สิบ่ได้กินข้าวซะเนาะเราว่า
มันบ่ได้เด้ติ
ก็คือเฮาแบบก็มีหลายคนที่ว่าเพิ่นบังดีหรือว่าเพิ่นโทรมาแนะนำเฮาก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
โดย เนาะก็บ่ได้ว่าเนาะอ่าก็บ่เป็นหยังดอก
โดย ก็บ่ได้ว่าเพิ่นเพิ่นโทรมาแนะนำถือว่าเป็นผลดีของเฮาเฮาก็สิได้ฮู้แต่ว่า
เจ้า
สิให้เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนบ่ได้แล้วเนาะ
แม่นแม่น
โดยทางทีมงานเฮาก็
ดีแล้วล่ะเนาะมันก็มืองามยามดีแล้วล่ะ
แม่น อืม น้องแตวก็ตกใจแล้วเพราะความเข่าตกปากเลยเมื่อตอนถามเนาะ
บ่
เอ้าแตวอ่ะได้ยินพอสร้างเนาะว่าสิบ่ยกได้บ่อื่นนี่ว่ะ ฮู้อยู่บ่
อึ้งไปแล้วเติบ
ฮึเราอ่ะฮึแห้งอ่ะคำเข่าจนตก <laughs> ก็เป็นเรื่องเขาจะพิษด้วยน้องเด้
อ่าอ่าเนาะ
อเนาะแต่ไป
เลย
เฮากะ ดีแหละได้ตกลงมุกใจกันได้คุยกันได้
อืม จบแล้วก็เป็นมื้ออื่นคือเก่าเนาะจะบุญเนาะโอเค
<coughs> เป็นมื่นคือเก่า โอ้น้ำยังตู้นะ
ท่านเนาะ
น้ำเย็น
ไปชามันนี่เนาะก็สบายใจเด้อบัดนี้
น้ำเย็น
จะ
เด้อเป็นมื้อคือเก่าเตรียมพร้อมมื้อ
เอาจะมีตู้เย็นบ่
มีอยู่
นะ
อืม
มื้อเฮาก็สิมายกย่อน้ำหั่นแหละเนาะ
โอ้
นอนหลับให้สบายสบายเนาะ
ให้ไปให้ มากิน
ไปมากิน
โอเคบัดนี้อยู่ดีมีแฮงเนาะสบายดี
อ๋อมีอยู่ตู้เอ้ย ตู้
นี่นี่นะ
พี่น้องเอ้ย
ฮะ
กินอันนี้นะ
โดยมีอยู่เขาซื้อมาแล้วตู้เอาไปกินอันละไปเผาถ่านซะอากาศร้อนๆโดย อ่ะเป็นไงเฮ้ย ฮะ เป็นได้ในนั่น จะสิประมาณนี้เด้อเพื่อนพี่น้องไอ้ป้าลุงเนาะที่กินนี่ก็ได้คุยอันกันเรื่องบ้านน้องแตวแล้วเนาะ โดยก็ได้คุยกับทางสบุญเพิ่นแล้วว่า กินนี่โอ้ยเราว่าเขาจะพิดกันซื่อเราว่า เนาะบ่พักผ่อนกันบ่เฮ้ย
สิขุดกัน
เออ โอ้ยบ่ไหวได้ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนได้บาดนี้ เนาะ โดย อ่ะบาดนี้ ก็สิมาตั้ง สร้างเพิ่นไว้พี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เนาะประตูจะกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ฮะยังอยู่ได้
โอ้
จักหน่อยแล้วสิออกไปหากินข้างนอกพุ
สิหน่อยบ่
แม่นแม่นจักหน่อยนี่แหละ
อ๋อ
เพราะว่ามัน
ไปไป
เอ่อบ่ได้ซื้อมานะมื้อนี้ลืมซื้อกับข้าว
เริ่มซื้อกับข้าวถ้ากินน้ำกันนะจ๊ะบ่พอออกก็ยะ
แม่นสิออกไปหากินพุ่นแหละ ฮะ
ถ้ากินน้ำข่อยก็ได้
จะซื้อมาบ่
ซื้อมาอยู่
เออโอเคโอเคจ้ะ
โดย เดี๋ยวจะเอาโต๊ะไปโฮมพุ่น
โดยเนาะ
โดยโดย
ใจขอบใจเนาะ
อ่ะเนาะ
ไปมานี่
สบายดีเด้อ
โด
โดยเนาะทางมาบุญเคลียร์กับประตูแล้วแล้วบ่
โอเคแบบว่า
ยังอยู่เลย ยังยัง
อ่า
ฮะยังอยู่บ่ เออยังปูน
ยังไหนทำแล้วบ่ได้กลัวน่ะ
เออ อ่าคักแล้วบัดนี้
เอา
อืม อ่ะน้องกินก็ได้บอกทั้งน้องแตวเพิ่นเรื่องที่ว่าเขาเขอใจพี่กันพอสร้างเมื่อเช้านี่นะ ที่ว่าเขาไปถามเจ้าว่ายังแม่นดีบ่สิบ่ได้ยกมืออื่นเจ้าก็บ่ฮู้นะ
โอ้โหแล้วได้เงิน
เออนั่นที่คือมันโทรมาแนะนำมาซื้อพอเอ้ยก็แต่เรื่องจีนย่อยก็คือเก่า ทาง
ได้ยินเขาว่าแต่เขาแล้วแต่ว่า
โดย
อย่างว่าเป็นอันนั้น
อืม
อย่างว่า
คือทางทีมงานเพิ่นคุยกันแบบว่าเพิ่นมี เอฟ ซี เพิ่นโทรมาแนะนำซื่อๆ แต่ว่าเรื่องสิยกนี่ยกมื้อนี่นั่นแหละ ยกมื้ออื่นนี่แหละ บ่ได้เปลี่ยนแผนหยังเลย
บอกว่ายัง
โดย ทางพอสร้างนั่นก็บ่กินข้าวน้องบ่อิ่มงอนมือเลย
สั่งเลยเนาะ
เจ้าเลย
บ่เมื่ออันนั้นได้เพิ่นมาให้เบิ่งงัวให้เอางัวกินน้ำ
โอ้เมื่อกินนะเมื่อกินนั่นเมื่อบ่งัวชิบ่กินนะ
ไปกัน เด้อ ได้เนาะ
เออ
ชอบพูดให้เขานะครับ
อย่ามาน้อยใจนะ
สอบปูน
ชมให้เขาในพอจะชมเขา
โอ
ชม
้ ก็ว่าเดี๋ยวนี้ให้ค่อยนี่ก้อยปูนให้เขาแน่เออเว้าความเราเทิงดู
เออ ชมชมแล้วเดียว
สมเว้าความเราเทิงก่อนสิพังนี่
บ่ว่านึง
อย่าเอาเลยค่อยได้จังเป็นเจ้าระบบ
นึงเขากล้องเขา
เออ
เขากล้องเขา
โอ้ย
ว่าว่าว่าให้เฮาฟังหน่อยก็พอผสมปูนมันภาษาบ้านเจ้าอีหยัง ผสมปูนภาษาบ้านเจ้าอีหยัง
ชมปุ่นคือกัน
ผสมปูนคือกันบ่เชื่อ
เดี๋ยว
เชื่อเหรอ
ชมปุ่นเลย
แม่นบ่พอ
โมแมนโมแมนโมแมน
เออบ่แม่นเนาะเราบ่อยากเว่าใช่เนาะ
แต่แกงหน่อไม้ก็เว้ากินข้าวกันยังบ่คือ
เออ
ค่อยละพัง
แล้วแกจะว่าไอ้นี่ชมปุ่นกับชมปุ่น ก็คล้ายกันนั้นแหละ
เออเลย
ถ้าเราบอกเชื่อกันเดี๋ยวเรา
หยอกทั้งพ่อสร้างเราเด้อเมื่อกี้นี่พ่อสร้างเอ้ยเจ้าอย่าเครียดเด้อเนาะว่าพ่อสร้างเราน้อยใจเมื่อบ่กินรถเข่าเลยแท้จริงแล้วเมื่อบ่ง่วแล้ววะ อืม
เพิ่นว่าเราอยู่ใกล้แล้วไปเบิ่งงัวให้เด้อพ่อว่านะ
อืมอืมอืม
เนาะ สั่งหักสั่งแพงและรับจ้างรับระบายน้ำเพิ่น
โอ้โดย
ก็อยากขยันหน่อยนึงบ่ขยันเฮ็ดได้ขยันตอนเฒ่าอยู่ไปนี่นะพออยู่เลยเฮ็ด
อืม หลังจากนั้นที่พ่อว่าเขาก็ไปถามทีมงานมันเขาเจ้าโทรอันแบบเพิ่นโทรมาแนะนำซื้อๆพ่อเอ้ย
โดยโดย โดยโดย
ผู้เพิ่น เอฟ ซี ผู้เพิ่นเขาเบิ่งคลิปไปซื้อแต่ว่าเรื่องสิ
โอ้
ดำเนินการคือเก่าพ่อเอ้ย
บ่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ
โดยไม่ยังเปลี่ยนแปลง
จ้ะขอบใจ
ถ้าเป็นเปลี่ยนแปลงไม่เพิ่นบอกเองพ่อนะ ก็ยัง ดำเนินการต่อเลยวัดนี้
หนึ่งมากก็จะให้มันมีชื่อเสียงแด้ชุมเจ้าลงมา
โดย
โจหันโจนี่มันก็บ่จะคักชุมทีมงานเฮาเฮ็ดมันก็จะงามแน่
โดยโดย
งามแบบใดเพราะว่าเริ่มแล้วเข้าเลยเด้
แมน
ไผก็เฮ็ด
แล้วเข้าเบิดได้บ่ทั้งพอสร้างนี่
แล้วหมดแล้ว
อันนี้ทั้งทพอเรากะคนในบ้านนี่บ่
ไป
แต่พอเสือเขียว
ข้างนี่
อืม
ใกล้ๆใกล้บัด
โดย
ข่อยออกทางคือจะว่าเขาแล้วพักทาง
ผัก เจ้าซี่บอกเฮาอยู่มื้อน่ะ ป้าสันกะสิประมาณนี้เด้อป้าลุงเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ทางสบุญกะสิได้ขอจบคลิปไปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุสุสุคนเนาะ